สวัสดีสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ติวบอลเต็งนะครับ รายการที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาวิเคราะห์กันนะครับ ว่าวันนี้ มีคู่ไหนเด็ดนะครับ คู่ไหนดีแล้วก็ที่สำคัญคู่ไหนน่าลงทุนนะครับ จริงๆวันนี้เนี่ย มันก็มีจริงๆ อยากทำแค่ 2 คู่เลยฮะแต่ กว่าภาพมันจะไม่สวยนะครับ ก็เลยหยิบ จากซีเกมนะครับมาอีก 2 คู่เป็นทางฟิลิปปินส์พบกับอินโดนีเซียแล้วก็เมียนมานะครับพบกับเวียดนามในซีเกมของปีนี้ที่เลื่อนมาจากปีที่แล้วนะครับ จริงๆจะทำแค่คู่ลูตันทาวน์กับฮัดเดอร์ฟิลด์แล้วก็ ไปทาง ปากอสเดอเฟเรรากับเบนฟิก้าแค่นั้นเองนะครับ แต่มันจะน้อยเกินไปนะคราวที่แล้วเนี่ยผมทำคู่ 2 คู่นะครับ คนดูใน450นะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ชอบกันนะครับ ก็เลย หามาเติมให้ครบ 4 คู่นะครับ วันนี้มี 4 คู่นะ คู่แรกจากแชมเปี้ยนชิพนะครับ เป็นลูตันทาวน์พบกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะเป็นไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับลีกใหญ่ที่สุดละที่จะหามาได้นะครับ2คู่ถัดมาเป็นซีเกมนะครับระหว่างฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซีย แล้วก็อีกคู่หนึ่งเมียนมาพบกับเวียดนามนะครับสุดท้ายจบที่ ปากอสเดอเฟเรรากับเบนฟิก้านะครับเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นเรามา ดูนะครับผลการ วิเคราะห์ของเราผลการลงทุนของเรานะครับ เมื่อวันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะแหม วันก่อนนี่ ใจชื้นเลยทีเดียวนะครับ เขียวเลยนะข้างล่างนะ เมื่อวันก่อนนะครับ เราคุยกันเนี่ยอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมี 4 คู่ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับก่อนอื่นนะเพื่อนๆหากอยากย้อนไปฟังนะครับการ ที่เราการวิเคราะห์หรือว่าการที่เราคุยกันในวันนี้วันที่ 11นะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวจะมี pop-up นะครับเด้งมาให้เพื่อนๆกดย้อนไปฟังกันก่อนได้ แล้วก็ค่อยมาดูผลการแข่งขันวันนี้นะ ว่าวันนั้นเราคุยอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนาะก็หากไม่ย้อนก็ต่อกันเลยนะครับ วันก่อนคู่แรกเนี่ยลีดส์ยูไนเต็ดกับเชลซีนะครับคู่นี้ผมลงไปทางเชลซีนะครับคู่นี้ก่อนตอนเราคุยกันเมื่อวันก่อนนะผมฟันไปเลยนะว่ายังไงเนี่ยเชลซีชนะแน่นอนนะครับแต่อาจจะไม่ห่างมากนะครับเพราะว่าเชลซีต้องเซฟตัวผู้เล่นไว้อัดกับลิเวอร์นะครับในนัดชิง FA ครับนะครับซึ่งผมก็ได้บอกเพื่อนไปแล้วว่าหากมันไหลลงก็น่าเล่นนะครับซึ่งผมเองก็วัดใจเอานะครับก็จะมีลูก 2 ซึ่งสุดท้ายเชลซีก็ ทำได้นะครับยิงไปยับยับ3ประตูจาก 3 แนวรุกเลยนะครับคู่นี้เรากินเต็มแล้วก็ราคานะครับมันก็ไหลลงมาจริงๆนะครับเป็น ครึ่งควบลูกนะครับใครลงเชลซีคู่นี้ก็ยินดีด้วยนะครับ คู่ที่ 2 วัตฟอร์ดกับเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้ผมกดไปที่เอเวอร์ตันนะครับเพราะว่าทางวัตฟอร์ดเองเนี่ยแย่ทั้งฟอร์มโดยรวมแล้วก็มีตัวผู้เล่นนะครับที่เจ็บโคตรเยอะเลยแล้วก็ทางเอเวอร์ตันนะครับก็ต้องการคะแนนเพิ่มนะครับเพื่อหนีจากโซนตกชั้นนะครับเพื่อนๆแต่นะครับเอเวอร์ตันไม่คมเองนะครับมีโอกาสเยอะมากๆนะครับมีโอกาส2ประตูเนี่ย16 ครั้งนะครับแต่เข้ากรอบน้อยนะเข้า 5-6 ครั้งเท่านั้นเองนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับส่งผลให้คู่นี้นะครับจบลงที่เสมอนะครับแล้วก็ราคามันไหลจากปอปอเนี่ยขึ้นมาเยอะมากนะเพื่อนนะขึ้นมาเป็นครึ่งควบลูกเลยทีเดียวนะครับคู่นี้ก็ เสียเต็มนะครับก็ ขออภัยด้วยในส่วนของคู่นี้นะครับคู่ที่3เลสเตอร์ซิตี้กับนอริชนะครับคู่นี้ผมกดไปที่เลสเตอร์นะครับเพราะว่าที่เราคุยกันวันก่อนเนี่ยเลสเตอร์เนี่ยคาดว่าน่าจะปลดล็อกสักทีนะครับจากการที่เก็บชัยชนะไม่ได้มาหลายนัดติดเพราะว่านัดนี้มาเจอกับนอริชนะที่ฤดูกาลนี้เกมเยือนนะครับแย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งผมบอกเพื่อนๆด้วยนะครับว่าหากไม่มั่นใจเนี่ยให้ข้ามไปก่อนนะแต่ผมขออยู่ลุ้นต่อเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานอริชมันแพ้แล้วก็เสียประตูเยอะนะครับสุดท้ายเลสเตอร์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับกดไป3ประตูนะครับมีวาเจมี่วาร์ดี้2นะครับในลูกน่าจะเป็นเจมส์เมดิสันนะครับ เรากินเต็มนะครับคู่นี้ราคามันไหลจาก1ลูกเป็น ลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ไม่มีปัญหานะยิงไป3ลูกนะครับกินเต็มไปคู่สุดท้ายวูฟกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่สุดท้ายนี้คู่นี้ผมมองว่ายังไงแมนซิตี้ชนะแน่นอนนะครับเนื่องจากไม่เหลือรายการไหนให้เล่นหรือให้โฟกัสอีกแล้วนะครับจึงจัดเต็มกับนัดที่เหลือในลีกอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยมันต่อมาค่อนข้างเยอะนะเพื่อนเปิดหัวมาเนี่ยลูกครึ่งเลยนะครับ แต่นะครับจาก นัดล่าสุดนะครับที่เขาเพิ่งถล่มนิวคาสเซิลมานะครับผมว่านัดนี้เนี่ยก็น่าจะจัดเต็มอีกแน่นอนนะครับเลยลงไปทางซิตี้นะครับสุดท้ายซิตี้ยิงแหลกจริงๆนะครับครึ่งแรกกดไป3ครึ่งหลังกดอีก2นะครับเราก็ ราคาก็ไม่ไหลไปไหนนะครับวนกลับมาอยู่ที่เดิมลูกครึ่งแล้วเราก็กินเต็มไปนะครับสำหรับคู่นี้สรุปนะครับผลประกอบการวันก่อนนะใครขึ้นรถตามผมมาหมดทุกคู่ก็ดีใจด้วยนะครับได้ลืมตาอ้าปากบ้างนะฮะหลังจากคณะทัวร์ ล่มมาหลายวันนะครับ ก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งนะครับที่กระดานจะเขียวจีขนาดนี้นะครับผมก็ดีใจด้วยหากเพื่อนๆใครตามมานะครับใครสวนก็ขออภัยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะครับในส่วนของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูราคาเปิดของวันนี้กันก่อนนะครับคู่แรกลูตันทาวน์นะครับต่อ เสมอกับฮัตเดอร์ฟิลด์นะครับคู่นี้ก็น่าสนใจนะครับคู่ที่ 2 คู่ที่3นะครับจาก ซีเกมนะครับซีเกมปีนี้แข่งที่เวียดนามนะเพื่อนนะเป็นอินโดนีเซียนะครับต่อฟิลิปปินส์1ลูกนะครับแล้วก็เป็นเวียดนามโอ้นี่ต่อเยอะนะครับต่อพม่านะครับ ลูกครึ่งควบ2นะครับเพราะว่าด้วยจะเป็นทาง เจ้าบ้านนะเนาะก็ไม่น่าจะตกรอบ แบ่งกลุ่มง่ายๆนะครับแล้วก็คู่สุดท้าย เป็นเบนฟิก้านะครับต่อปากอสเดอเฟเรรา1ประตูนะก็น่าสนใจคู่สุดท้ายนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้มีคู่ไหน น่าลงทุนหรือว่าควรลงทุนไหมอะไรยังไงกันบ้างนะครับคู่แรกเนี่ยลูตันทาวน์เปิดบ้านรับการมาเยือนของฮัตเตอร์ฟิลด์นะครับคู่นี้เตะกัน 01:45 เป็นไฮไลท์ของเรานะครับเลยเอาขยับขึ้นมาเป็นคู่แรกปกติเนี่ยผมจะไล่เวลากันนะครับแต่ว่าลองปรับเอาคู่หลักนะครับมันคุยเป็นคู่แรกดูบ้างนะครับเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะครับโดยทั้งคู่ตอนนี้นะครับ ลูตันเนี่ยอยู่อันดับที่6นะครับของตารางมี75แต้มเท่ากับ เชฟฟิลด์ทาวน์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับขออภัยนะครับ อยู่อันดับ 6 มีคะแนน 75 แต้มเท่ากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแต่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดประตูได้เสียดีกว่านะครับก็ ยังพอมีลุ้นอยู่นะครับในการที่จะจบอันดับที่ 4 ที่ 5 ของลูตันทาวน์จบอันดับที่ 4 อันดับที่ 5 น่าจะยากนะครับในส่วนของฮัตเดอร์ฟิลด์นะครับทีมเยือนวันนี้อยู่อันดับที่ 3 นะครับมี 82 แต้มนะครับก็น่าจะค่อนข้าง ปลอดภัยในโซน top 4 นะครับในส่วนของฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับ ทั้งคู่นะครับเคยเจอกันมาล่าสุดเนี่ยเป็นฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับเก็บชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0ในบ้านของพวกเขาเองน่าจะเป็นช่วง ต้นฤดูกาลนะครับไม่ใช่ต้นฤดูกาลนะครับเพิ่งเจอกันมานี่เลยนะครับกลางเดือนที่แล้วนะครับเป็นลูตันฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับชนะไปด้วยสกอร์2-0ซึ่งจากการพบกันนะครับ4นัดหลังเนี่ยก็ค่อนข้างสูสีกันเลยนะจบลงด้วยการเสมอ3ครั้งนะครับแล้วก็เป็น ลูตันทาวน์ชนะครั้งหนึ่งแล้วก็ฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ชนะครั้งหนึ่งไม่ใช่4ครั้งพูดผิด5ครั้งหลังนะครับแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดนะครับเป็นฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับที่เก็บชัยชนะไปได้เยอะกว่านิดนึงชนะไป4ครั้งนะครับลูตันทาวน์ชนะมา2ครั้งนะครับหากโฟกัสเฉพาะเกมนะครับที่เล่นในบ้านของลูตันทาวน์นะก็จะพบว่าเป็นฮัตเดอร์ฟิลด์นะครับที่เล่นได้ดีกว่าอยู่นิดนึงนะครับนะตรงนี้ก็เป็นสถิติที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวมาดูภาพรวมของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้นะครับลูตันทาวน์นะครับถือว่าทำได้ดีเหมือนกันเกมในบ้านฤดูกาลนี้นะครับก็12 ครั้งนะครับที่ชนะนะเสมอ7แพ้4เน้นหนักเสมอเยอะไปนิดนึงนะครับจาก23นัดนะครับ win rate อยู่ที่ 52.2% ในส่วนของฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับเกมเยือน 23 ครั้งนะครับชนะแค่ 10 ครับเสมอ 7 แพ้ 6 นะครับ win rate อยู่ที่ 43.5% นะตรงนี้ก็ค่อนข้างสูสีกันเลยแต่เป็นลูตันทาวน์นะครับที่ได้เปรียบกว่าอยู่นิดหนึ่งนะครับ ผลงานล่าสุดของลูตันทาวน์นะครับชนะเรดดิ้ง1-0 นะครับหลังจากโดนนะครับจากฝูงฟูลแลมนะครับ ถล่มไปเละเลยนะครับ7-0 นะครับโอ้โห ก่อนหน้านั้นโดนฟูลแลมเล่นไปยับเหมือนกันนะในส่วนของเกมในบ้านนะครับของลูตัน5นัดหลังนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยยังไม่แพ้เลยสักครั้งนะครับเสมอไป2ครั้งชนะ3ครั้งพร้อมกับคลีนชีททั้งหมดเลยในนัดที่ชนะเอาเรื่องอยู่นะครับเกมในบ้านของลูตันทาวน์นะฮะทางฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับ ล่าสุดเนี่ยเอาชนะบริสตอลซิตี้มาได้ครับได้สกอร์2-0 เก็บคลีนชีทไปนะครับทำให้ตอนนี้ฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยชนะมานะครับ4นัดติดพร้อมกับ2คลีนชีทนะครับในส่วนของเกมเยือนก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับ5ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนเนี่ยแพ้กับมิลวอลนะครับเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับที่เหลือก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับมีคลีนชีทในเกมเยือนก็ถึง2ครั้งด้วยกันแล้วก็ชนะมา3นัดติดแล้วนะครับในเกมที่ออกไปเยือนนะครับฟอร์มดีใช้ได้ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับฟอร์มโดยรวมนะ จากสถิตินะครับที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นนะครับเพื่อนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยชี้เป้าไปที่ฮัตเตอร์ฟิลด์นะครับทั้งจากการพบกันแล้วก็ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ที่ฮัตเตอร์ฟิลด์นะครับทำได้ดีกว่าอยู่นิดนึงนะรวมไปถึงตอนนี้นะครับเจ้าบ้านลูตันนะมีนะครับตัวนักเตะที่เจ็บพ่วงมาอย่างเยอะเลยในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนะครับคู่นี้ผมว่าไม่น่าพลิกโผนะน่าจะเป็นฮัตเตอร์ฟิลด์นะครับที่เก็บ3แต้มไปนะครับคู่นี้เนี่ยราคาเปิดมาที่ลูตันต่อเสมอนะครับฉะนั้นคู่นี้ผมลงไปที่ฮัตเตอร์ฟิลด์นะครับ คู่ที่2นะเพื่อน ขยับมาแวะที่ ซีเกมมันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นฟิลิปปินส์นะครับจะพบกับอินโดนีเซียนะครับคู่นี้เตะที่สนามกลางนะฮะที่ เวียดนามนะครับที่ฮานอยนะถ้าจำไม่ผิดนะ โดยทั้งคู่อยู่ในกลุ่ม A นะครับทางส่วนของฟิลิปปินส์เนี่ยเตะเยอะกว่าเพื่อนนัดหนึ่งนะครับเตะเยอะกว่าอินโดนีเซียนัดหนึ่งตอนนี้อยู่อันดับ2ชั่วคราวนะครับ3นัดแข่ง3นัดหลังเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้1นะครับมี4แต้มเท่ากับเวียดนามที่เตะน้อยกว่า1นัดนะครับในส่วนของอินโดนีเซียนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ4นะครับเตะมา2นัดชนะ1แพ้1นะครับมี3แต้มนะครับอยู่อันดับ4ของรายการนะคู่นี้จะทั้งคู่นะครับจะเตะกันอีกครั้งนะครับวันที่15นะครับส่วนฟิลิปปินส์นัดนี้เป็นนัดที่4ก็จบที่นัดนี้แหละนะครับก็ชี้ชะตากันนะครับว่าจะได้เข้ารอบต่อไปหรือเปล่านะครับล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันเนี่ยเป็นซีเกมนะครับเมื่อปี 2015 โดยอินโดนีเซียนะครับชนะไปด้วยสกอร์2-0 หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยในส่วนของทั้งคู่นะครับหลายปีแล้วนะครับ 7-8 ปีแล้วนะ ผลงานล่าสุดนะครับของฟิลิปปินส์นะครับแพ้พม่ามานะครับแพ้เมียนมามาขออภัยนะครับแพ้เมียนมามานะครับ2-3ก็ถือว่าทำได้ดีเพราะว่าเมียนมาช่วงหลังแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นในส่วนของซีเกม3นัดหลังเสมอเวียดนามแล้วก็ชนะติมอร์เลสเต้ติมอร์เลสเต้นี่มาแจกแต้มขนาดแท้เลยนะ ในกลุ่มเนี่ยโอ้โหแจกแต้มยับนะครับก็ ดูแค่ในส่วนของปีนี้แล้วกันนะในส่วนของ ฟิลิปปินส์นะครับ6นัดหลังนะครับฟิลิปปินส์ แพ้นะครับไป1ครั้งให้กับกัมพูชานะครับแพ้ให้กับพม่าอีก1ครั้งนะครับที่เหลือก็ยังไม่แพ้ใครเลยในส่วนของปีนี้นะก็ถือว่าฟอร์มดีขึ้นจากปีที่แล้วนะครับหากมองภาพรวมจะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยแพ้ไปแบบโอ้โหหมดรูปอะเละเทะนะครับในส่วนของฟิลิปปินส์นะ มาขึ้นมาปีนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับในส่วนของอินโดนีเซียนะครับล่าสุดชนะติมอร์เลสเต้นะอย่างที่ผมบอกนะครับมาแจกแต้มนะครับชนะไป 4-1 นะ ก่อนหน้านั้นแพ้เวียดนามนะครับ0-3นะครับในส่วนของฟอร์มในปีนี้ ของอินโดนีเซียนะครับ ก็4นัดขึ้นมาชนะกับติมอร์เลสเต้เท่านั้นเองนะครับที่เหลือแพ้หมดเลยแพ้แทจอนซิติเซนนะครับแพ้โปฮังสติลเลอร์นะครับ ก็ เพิ่งมาเก็บชัยชนะปลดล็อกนะครับในปีนี้นะ1นัดเท่านั้นเองนะครับก็ค่อนข้างน่ากังวลใจเหมือนกันนะครับ ดูผิดหูผิดตานะครับฟอร์มของอินโดนีเซียผิดหูผิดตาจากปีที่แล้วนะครับ นี่เป็นการโคจรมาพบกันอีกครั้งของทั้งคู่อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับตั้งแต่ซีเกมปี 2015 นะครับซึ่งหากมองนะแค่ผลงานภายในปีนี้ของทั้งคู่นั้นผมมองว่าฟิลิปปินส์ดูจะได้เปรียบมากกว่านะครับทั้งผลงานที่ทำออกมาได้นะครับซึ่งทางอินโดนะครับเพิ่งเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับในปีนี้นะซึ่งฟอร์มโดยรวมของฟิลิปปินส์ก็เรียกได้ว่าดูดีขึ้นจากปีที่แล้วเป็นอย่างมากนะครับเพื่อนๆนะคู่นี้ผมแอบเชียร์นะไปทางฟิลิปปินส์นะครับเพราะว่าหากชนะเกมนี้ได้ก็มีโอกาสลุ้นในเล่นรอบไปเล่นรอบรองต่อไปนะครับคู่นี้ราคาเปิดมาที่อินโดต่อ1ลูกนะคู่นี้อาจจะมีจบที่เสมอก็ได้นะครับผมว่านะด้วยฟอร์มของฟิลิปปินส์เองนะครับก็ผมรองไปทางฟิลิปปินส์ดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้นะเพื่อนๆว่ายังไงลองเม้นต์มาคุยกันได้นะครับ ก่อนจะไปคู่ที่3นะครับแวะแป๊บหนึ่งนะ ต่อครับ คู่ที่3นะครับเป็นเมียนมานะครับพบกับเจ้าบ้านเวียดนามนะครับเรียกได้ว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะมันเจอเจ้าภาพนะ ตอนนี้เมียนมานะครับแข็งแกร่งมากนะครับ2นัดล่าสุดเนี่ยชนะไปทั้ง2นัดนะครับตอนนี้มี6แต้มนะครับก็เป็นผู้นำนะครับชั่วคราวอยู่ตอนนี้ในส่วนของเมียนมาทางเวียดนามเองนะครับ2นัดชนะมาครั้งหนึ่งเสมอมาครั้งหนึ่งตอนนี้มี4แต้มมีแต้มเท่ากันกับฟิลิปปินส์นะครับเดี๋ยวก็อยู่อันดับ3ชั่วคราวนะครับในส่วนของเวียดนามนะครับ โดยทั้งคู่นะครับ พบกันครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นเวียดนามนะครับเก็บชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0ทำให้นะครับ4ครั้งล่าสุดเนี่ยที่ทั้งคู่พบกันนะครับเป็นเวียดนามนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดเลยพร้อมกับคลีนชีททุกนัดมา3นัดติดแล้วนะครับ แต่ว่าหากโฟกัสที่เกมใน ซีเกมนะครับ เวียดนามยังไม่สามารถเอาชนะเมียนมาได้เลยสักครั้งนะครับตั้งแต่ปี 2007 โน่นเลยนะครับก็ล่าสุดพบกันปี 2015 นะครับซีเกมปี 2015 เป็นเมียนมาชนะไปด้วยสกอร์2-1สถิติตรงนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับของเมียนมานะครับชนะฟิลิปปินส์มาได้นะครับด้วยสกอร์3-2ทำให้ตอนนี้เนี่ยเมียนมาชนะมา2นัดติดแล้วจากก่อนหน้านั้นชนะติมอร์เลสเต้นะครับแจกแต้มอีกแล้วนะชนะติมอร์มา 3-2 เหมือนกันนะครับก็ เรียกได้ว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับในโซนของเมียนมา ใน ซีเกมปีนี้นะครับยังไม่แพ้ใครเลยก็เริ่มต้นปีมาได้ดีนะครับในส่วนของ ภาพรวมนะครับ10นัดหลังเนี่ยชนะ5เสมอ5นะครับภาพรวมตั้งแต่ปี 2019 ก็ ถือว่ากลางๆนะครับในส่วนของพม่าหากมองภาพรวมนะแต่ว่าปีนี้ถือว่าเริ่มต้นปีได้ดีในส่วนของเมียนมานะครับทางเวียดนามนะครับล่าสุดเสมอกับฟิลิปปินส์นะครับ0-0นะครับแล้วก็ก่อนนั้นชนะอินโดนีเซียนะครับ3-0นะฮะก็ถือว่า อยู่ในฟอร์มของ เจ้าบ้านนะครับนัดนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าฟอร์ม โดยรวมของเวียดนามถือว่าดูดีเลยนะครับ10นัดหลังเนี่ยแพ้แค่2ครั้งเท่านั้นเองนะครับก็แพ้กับอุซเบกิสถานนะครับเมื่อ ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็แพ้โครเอเชียนะครับช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะครับตอนนี้ก็ชนะมานะครับ3นัดไม่ใช่สิ5นัดหลังนะชนะ3เสมอ2นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฟอร์มในปีนี้ของเวียดนามนะครับมีโอกาสเยอะกว่าเพื่อนหน่อยได้เตะเยอะนะปีนี้นะเวียดนามนะครับก็ถือว่าได้เปรียบกว่าทุกทีมที่ผ่านมานะครับ จากสถิตินะครับการพบกันของทั้งคู่นะครับดูรวมแล้วเนี่ยเวียดนามเหมือนจะแข็งแกร่งกว่าพม่าอยู่พอสมควรนะครับแต่หากโฟกัสที่การพบกันแค่ในซีเกมนะครับกลับเป็นพม่าที่ถือครองสถิติที่ดีกว่านะครับเพื่อนแล้วก็ตอนนี้ทั้งคู่เองเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยในกลุ่ม A นะครับซึ่งหากพูดกันตรงๆเลยเนี่ยคือปีนี้จัดซีเกมที่เวียดนามเนาะซึ่งหากจะไม่ให้เจ้าภาพเข้ารอบไปเลยนี่ก็คงจะเป็นไปได้ยากนะครับผมมองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคู่นี้นะน่าจะจบที่เสมอไม่ก็เวียดนามชนะนะครับสกอร์น่าจะออก2หน้านี่แหละนะครับไม่มีทางที่เมียนมาจะชนะแน่ๆนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเวียดนามจะมีโอกาสเข้ารอบน้อยนะครับแต่หากชนะก็น่าจะชนะไม่ห่างนะครับ หรือเมียนมาเองเนี่ยปีนี้ก็แข็งแกร่งเอาเรื่องนะครับอย่างน้อยๆนะอย่างที่ผมบอกไม่เสมอก็จบที่เวียดนามชนะแต่ก็น่าจะไม่ห่างนะครับราคาเปิดมาที่เวียดนามต่อลูกครึ่งควบ2นะครับผมว่าราคามันออกจะแรงไปหน่อยนะครับคู่นี้ผมเรารองไปที่ เมียนมาดีกว่านะครับ ในของบ้านผลบอลนี่ยังเขียนพม่าอยู่นะไม่ให้เกียรติเขานะครับต้องเปลี่ยนเป็นเมียนมานะเอาจริงนะครับ ก็คู่นี้ผมขอรองไปที่เมียนมานะครับ มาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับปากอสเดเฟเรรานะครับจะเปิดเอสตาดิโอนะครับดาเมตาเรียลนะครับเปิดรับการมาเยือนของเบนฟิก้านะครับคู่นี้เตะกันตี 2:15 นะครับตามเวลาบ้านเราดึกเชียวนะครับคู่นี้นะใครเป็นแฟนก็รอชมกันได้นะครับโดยทั้งคู่ตอนนี้เนี่ย เบนฟิก้าเนี่ยน่าจะนะครับ จบที่อันดับ 3 นี่แหละนะครับในส่วนของเบนฟิก้าเพราะนี่เป็นนัดสุดท้ายแล้วนะครับของลีกนะตอนนี้มี 71 แต้มนะครับเบนฟิก้าทีมเยือนวันนี้นะครับรองสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่มากโขทีเดียวนะ 11 แต้มนะครับ ในส่วนของปากอสเดเฟเรราตอนนี้อยู่อันดับที่ 10 เจ้าบ้านวันนี้นะครับมี 38 แต้มเท่ากันกับมาริติโมนะครับก็ไม่น่าจะลุ้นนะครับบอลถ้วยยุโรปได้แล้วล่ะนะครับในส่วนของปากอสเดเฟเรรานะครับเบนฟิก้าก็น่าจะจบที่นะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเตะเพลย์ออฟนะครับก็ยังมีโอกาสอยู่ในส่วนของเบนฟิก้านะครับล่าสุดที่ทุกคู่พบกันก็เป็นเบนฟิก้านะครับเก็บชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0นะครับทำให้ตอนนี้เบนฟิก้าชนะ เปากอสเดเฟเรราเนี่ย9นัดติดแล้วนะครับ ยิงโหดมากนะครับแล้วก็ ครั้งที่ 10เนี่ยเสมอกันนะครับ0-0ในบ้านของปากอสนะครับก็ โดยรวมนะเป็นเบนฟิก้าเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับภาพรวมของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้นะครับ ปากอสเฟเรราก็อยู่กลางๆนะครับในส่วนของเกมรับนะครับชนะ 5 แพ้ 5 เสมอ 6 นะครับสำหรับ 16 นัดในลีกฤดูกาลนี้นะครับ win rate อยู่ที่ 31.3% ในส่วนของเบนฟิก้าโหดมากนะครับ 16 นัดแพ้ 2 เสมอ 2 ครับชนะไป 12 นะครับ win rate อยู่ที่ 75% นะตรงนี้เนี่ย เบนฟิก้าก็ถือว่าได้เปรียบอยู่แล้วนะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะครับผลงานล่าสุดนะของปากอสเดเฟเรรานะครับบุกไปแพ้กับซานตาคลาร่านะครับ0-2นะครับทำให้ตอนนี้ทางปากอสเองเนี่ยไม่ชนะใครมา4นัดติดแล้วนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างย่ำแย่เลยนะครับสำหรับฟอร์มโค้งสุดท้ายของทางปากอสนะครับเกมในบ้าน4นัดหลังนะครับไม่ได้แย่เลยนะครับ4นัดหลังในแพ้ไปแค่ครั้งเดียวกับเจอปอโต้จ่าฝูงนะที่เหลือก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับมีชนะ2ครั้งจาก โมไรเรนเซ่กับมาริติโมนะครับเสมอกับดีซีทอนเดล่าในนัดล่าสุดนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีสำหรับเกมในบ้านของปากอสเดเฟเรรานะครับ ส่วนของเบนฟิก้านะครับล่าสุดเจองานหนักมานะครับเจอปอโต้แต่ยังแพ้ไปแค่ลูกเดียวก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วนะครับในส่วนของเบนฟิก้านะแพ้กับปอโต้มาในนัดล่าสุดนะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับเบนฟิก้า 5 นัดหลังนะครับที่ออกไปเยือนเนี่ยแพ้นะครับครั้งเดียวให้กับ Sporting Braga นะครับที่เหลือก็ยังไม่แพ้ใครเลยมีคลีนชีท2ครั้งจากมาริติโมกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับเกมเยือนของเบนฟิก้าในฤดูกาลนี้นะครับ นี่เป็นนัดสุดท้ายนะครับของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้สำหรับเกมในลีกนะครับซึ่งอาการของทางเจ้าบ้านเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีเลยนะครับเพื่อนๆนะทั้งจากการพบกัน10นัดหลังเนี่ยยังเอาชนะเบนฟิก้าไม่ได้เลยสักครั้งทำได้ดีสุดก็คือเสมอเมื่อนัดที่10นู่นเลยนะครับนั่นเองนะที่เหลือแพ้รวดเลย9นัดนะครับและก็ตอนนี้นอกจากจะไม่ชนะใครมา4นัดติดแล้วนะครับยังพ่วงมาด้วยตัวนักเตะที่เจ็บและโดนแบนอีกบานเลยนะครับก็น่าจะ10คนได้อะถ้า จำไม่ผิดนะมีประมาณ10คนนะครับ เจ็บ8อ่ะน่าจะโดนแบนอีก2นะครับก็ ซึ่งทางเบนฟิก้าเองเนี่ย ก็ชิลเลยนะครับตอนนี้ยังไงก็จบที่อันดับ3ชัวร์ๆไม่ว่าผลของเกมนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับซึ่งราคานะครับที่เบนฟิก้าต่อมา1ลูกผมว่าน่าลุ้นนะเพื่อนนะจากสถิติที่ทั้งคู่พบกันเนี่ยเบนฟิก้ายิงยับเลยนะครับแล้วก็คู่นี้ผมลงไปที่เบนฟิก้าละกันนะครับหากเพื่อนๆยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ก็ ข้ามคู่นี้ไปก่อนก็ได้นะครับแต่ผมรอลูก2จากเบนฟิก้าละกันนะครับสำหรับคู่สุดท้ายของวันนี้นะฮะ เอาละนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดหนึ่งว่าวันนี้เราลงอะไรไปบ้างในส่วนของวันนี้นะครับผม คู่แรกลูตันทาวน์กับฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับจากสถิติที่พูดมาแต่ตอนต้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลชี้ไปที่ฮัตเตอร์ฟิลด์นะครับทั้งจากการพบกันเอ่ยอะไรต่างๆเอ่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้ลูตันมีตัวนักเตะที่เจ็บพ่วงมาเยอะนะครับคู่นี้ผมว่าน่าจะเป็นฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับที่เก็บชัยชนะไปราคามันต่อมาเสมอผมลงไปที่ฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับคู่ที่2ฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียนะครับคู่นี้ น่าจะ เป็น ฟิลิปปินส์นะครับที่ เก็บชัยชนะไปนะผมมองว่าประมาณนั้นนะเพราะว่า ฟอร์มปีผลงานในปีนี้นะครับผมเทียบแค่ผลงานในปีนี้ผมมองว่าฟิลิปปินส์ดูได้เปรียบกว่านะครับจากผลงานที่ทำออกมาได้นะซึ่งทางอินโดเนี่ยเพิ่งมาเก็บชัยชนะได้ในนัดล่าสุดในนัดเดียวเท่านั้นเองในปีนี้นะก็อินโดนีเซียต่อมา1ลูกนะคู่นี้นี่อย่างแย่ก็น่าจะเสมอแต่ว่าผมมองว่าฟิลิปปินส์แข็งแกร่งเหมือนกันนะหากเทียบจากปีที่แล้วฟิลิปปินส์ปีนี้มาดีนะครับผมลงไปที่รองฟิลิปปินส์คู่นี้นะครับคู่ที่3เมียนมากับเวียดนามนะครับคู่นี้เนี่ย หากนะครับเวียดนามไม่ชนะนะครับก็ยากครับที่จะผ่านเข้าไปในรอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งเขาก็เป็น ยังไงอ่ะเป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับก็คู่นี้นะไม่ออกอย่างต่ำๆก็คือเสมอนะครับไม่ก็เวียดนามชนะแต่ผมว่าน่าจะชนะไม่ขาดเพราะว่าทางเมียนมาเองก็แข็งแกร่งใช่ย่อยเหมือนกันสำหรับปีนี้นะครับแล้วก็ราคามันต่อมาเยอะผมเลยรองนะครับไปที่พม่าละกันนะครับสำหรับคู่นี้นะ เมียนพม่าอีกแล้วนะครับปีปากเสียนะครับทางเมียนมาละกันนะครับคู่ที่3นี้นะคู่สุดท้าย ปากอสเดอเฟเรรากับเบนฟิก้านะครับ คู่นี้เนี่ย ผมลงไปที่เบนฟิก้าเพราะว่าจาก 10 ครั้งล่าสุดที่พบกันเนี่ยเบนฟิก้าชนะปากอสมา10มา9นัดติดแล้วนะครับแล้วก็ปากอสเอง4นัดหลังเนี่ยยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยสักครั้งนะครับเสมอ2แพ้2และพ่วงมาด้วยตัวนักเตะอีกเป็น10นะครับที่เจ็บนะพร้อมกับติดโทษแบนนะครับก็เบนฟิก้าเกมเยือนฤดูกาลนี้ก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็จากสถิติที่เจอกันทั้งคู่เบนฟิก้าก็ยิงไปเยอะนะผมว่าน่าจะมีลูก2ลูก3ตามมานะครับคู่นี้ผมเลยลงไปทางฝั่งเบนฟิก้าแม้ว่าจะต่อมา1ลูกก็ตามนะครับและนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในวันนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะฮะก็หวังเหลือเกินนะเพื่อนๆนะว่าข้อมูลที่เราคุยกันไปวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจในการลงทุนไม่มากก็น้อยนะครับก็ หากชอบนะครับหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะครับแค่กดไลค์ก็พอแล้วนะครับให้กำลังใจกันด้วยนะก็ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับติวบอลเต็งนะขอให้เพื่อนๆนะครับดูบอลอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็โชคดีในการลงทุนนะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้